Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับพวกเราไปไหนเล่านะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่นาแห้วจังหวัดเลยนะ ตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะทุกคน ระยะทางจากตรงนี้ นาแห้วภูภูหัวห้อมไปถึงแถวแถวเนินมะปรางประมาณสองร้อยกิโลนะ ใช้ระยะเวลาเดินทางก็น่าจะสี่ชั่วโมงแหละ ถ้าเกิดเราแวะเยอะก็อาจจะเกินกว่านั้นอีก ไปทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปวัดนิรมิตวิปัสสนา
ใช่
ก็ตรงนี้จะเป็นวัดแห่งเดียวในประเทศไทยนะที่สร้างด้วยศิลาแลง
ใช่
ศิลาแดงก็จะเป็นชั้นดินที่ที่อยู่ใต้ผิวดินอีกทีนึงนะแล้วก็เป็นมันเป็นมันแตกละเอียดจนจนมันเป็นสีส้มๆแบบนี้แหละ
อืม
ประมาณนั้น เดี๋ยวพาไปดูข้างในอุโบสถ ถือว่าเป็นวัดที่ใหญ่มากๆนะโอ้โหอุโบสถใหญ่มากเนอะเอออุโบสถใหญ่มาก นี่อันนี้เป็นภายในนะทุกคน ดูดิ ตามเสานี่ก็แบบมีลายที่เป็น
ลายกนก
ลายกระหนกอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็
ลายไทย
ด้านข้างก็จะมี
ประวัติของพระพุทธเจ้า
ประวัติประวัติของพระพุทธเจ้านะเออนี่เลยตั้งแต่ก่อนจะตรัสรู้เลย นี่ก็เป็นองค์พระประธานด้านในนะ โห สวยมากๆอ่ะ ไปกันทุกคนตอนนี้เรากำลังออกจากวัด เดี๋ยวมุ่งหน้าสู่พิษณุโลกเลยนะ ระหว่างทางมีอะไรเดี๋ยวก็ค่อยดูอีกทีนึงว่าถ้าเกิดเห็นที่สวยๆเราก็จะแวะนะ ก็วันนี้เราจะไปเที่ยวแถวๆเนินมะปรางอะไรพวกนั้นนะ รู้สึกว่าเนินมะปรางเห็นเขามีชมค้างคาวด้วยปะเออเดี๋ยวไปดูค้างคาวด้วยตอนเย็นๆเราได้ไปถึงเย็นๆพอดีแหละตอนนี้เวลาประมาณกำลังจะสิบโมงแล้ว ถ้าเที่ยวไปเรื่อยๆก็น่าจะถึงเย็นๆส่วนที่พักเรายังไม่รู้นะ เดี๋ยวไปหาเอาข้างหน้าเอา เนี่ยบ่อเกลือพันปี อีกห้าร้อยเมตร นี่ไงบ่อเกลือพันปี เขาได้เนี่ย ดูบ่อเกลือพันปีก่อน ไปไหนดีอ๋อนี่ไงรถเต็มเลย โอ้โห สบาย หยอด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 ต้องหยอดก่อน โอ้โห รถเต็มไม่พอโคลนเต็มเลย เข้ามาทำอะไรก่อน เข้า เข้ามาทำอะไรก่อน
ไก่
บ่อเกลือโบราณ
ใช่จอดไม่ได้ค่ะ
อันนี้ตรงตรงไปได้ไหมไม่ได้
จอดตรงไหนก็จมจอดไหนก็จม
ตรงได้เขาบอกถนนใหญ่เลย
ตรงได้เขาบอกว่า
แล้วดูทางเลยพี่
อันนี้ไปได้
ยุบมากเลยยุบไหมเหรอ
ไม่ยุบตรงนี้ไม่ไปได้ไปได้
พอได้พอได้
ได้ไม่ได้
ไหน
พี่ขี่ไปละ
เนี่ยนะ
เออไปได้
อ๋อ
เดี๋ยวเราขึ้นออกนู่นเลย
เราขึ้นเรานี่ใช่ไหม โอ้ย เป็นไง เป็นไงบ้าง
ฮะ
เป็นไงบ้าง
เออ มันแฉะแหมะไปหมดเลย
เออ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณนะแต่ว่าเหมือนน้ำมันมาท่วมนะ
แฉะ เออน้ำ
น้ำมันท่วมมัน
ท่วม
มันเลยแบบทางมันเละนิดนึง ดูดิ
ไม่นิดนะเยอะอยู่
ฝนมันตก นิดเยอะเลย อันไหนคือบ่อเกลือก่อน
นี่ไงบ่อเกลือพันปี
โอ้โห
ยัง
โอ้เห็นยังไปดูไปดูให้เห็นกันตา
นี่ไงสะพานเดินเดินไปทางนี้
โอ้โหมีสะพานด้วย
ใช่
บ่อเกลือโบราณ
ใช่บ่อเกลือพันปีก่อนมีมาก่อนพุทธกาลอย่างเงี้ยเนี่ย
บ้า
จริงเนี่ยในเนี้ยเขาบอกว่ามีมาก่อนพุทธกาลอีกเนี่ย
เหรอ เหรอ
เออ
อันนี้บ่อนี่นะ
เออ
โอ้โห ไป
หมายถึงว่าจุดจุดนี้แต่บ่อเขาอาจจะทำมาก่อนเอ้ยทำมาทีหลังก็ได้
อ๋อเดินข้าม
อ๋อ
จุดที่แบบเออมันมันเป็นเกลือ
ไป
อุ้ย
อุ้ยไม้ไม้ครับไม้ครับ ไปทำให้ สมใจใหม่แล้วกันชะโงกหน้าไปดูหนึ่งที
ตักขึ้นมาแล้วก็มาต้ม
จากน้ำท่วม
อันนี้คือ
คือน่าจะเป็นกลุ่มแรกๆเลยที่มาเนี่ย
คน คนดูสภาพบ่อเกลือ
แล้วดูบ่อเกลือ
มันต้องมีคนมา
ดูไว้
บ่อเกลือพันปี
อธิบายไหมอะว่าแบบเออมันคืออะไร
มาเมื่อไหร่
ชิมดิชิมน้ำดิ
คือมามาทำอะไรก่อน
พี่ต่อชิมน้ำดิ
มาทำอะไร มาทำอะไร
พี่ขอชิมก่อน
บ่อเกลือ บ่อเกลือ ดูหน้าแต่ละคนดูบ่อเกลือ ก็เห็นว่ามีป้ายบ่อเกลือพันปีดู
ตายแล้วนะเอานิ้วนิ้วไปจิ้ม
อลังการมาก
อ๋อ ฤดูการต้มเกลือของเขาคือธันวาถึงมิถุนาของทุกปี ซึ่งมันเกินมาแล้วไงตอนนี้
อ๋อ อ๋อเกินมาแล้ว อ๋อ จบเลย ประมาณนี้บ่อเกลือโบราณนี่น้ำเต็มเลย
มีลูกออสด้วย
<laughs>
นั่น
เฮ้ยทุกคนเราออกมาจากบ่อเกลือโบราณแล้วนะ เดี๋ยวไปต่อ ไอ้เกลือเมื่อกี้นะเขาเขาทำธันวาถึงมิถุนายนนะ ถ้าเป็นช่วงอื่นน้ำก็จะเยอะจนเขาไม่สามารถทำทำเกลือได้ อ่ะ เข้าไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปดิ โอ้ วิวสวยวิวสวย นี่ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านข้างทางนะ ชื่อร้านอะไรอ่ะ ชื่อร้านริมทาง แม่น้ำตาล <laughs> นี่ก็เราอยู่ที่ร้านอาหารนะกำลังมากิน อ๋อนี่ ร้านแม่น้ำตาล ก็กำลังมาสั่งอาหารกินกันนะ แวะนี่เป็นบรรยากาศนะ นี่รถของเราเอง นี่ก็บรรยากาศวิววิวร้านก็ประมาณนี้เลย มองไปเห็นข้างล่างเลย นี่
น้ำแข็งอยู่นี่เด้อ
นี่มีลุงกับ ลุงกับป้าอยู่สองคน ประมาณนี้ วิวดีมากนี่ เป็นไงบ้าง
ฮะ
เป็นไงบ้าง
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีไหม
อืมใช่บรรยากาศลมหืมเนี่ยอยากจะนอนลงตรงเนี้ยลงเนี่ยคือหลับเลยค่ะ
อืมลมเย็นเนาะ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่อันนี้ก็คือทางที่มาจากด่านซ้ายกำลังจะไป นครไทยนะ
ใช่
ใช่อันนี้ก็จะมี มีวิวแบบนี้เลย แล้วเขาจะมีแค่ให้นั่งด้วยนะ สำหรับใครที่อยากนอนหรือนั่งแค่นี่ อยู่ด้านล่าง ก็จะเห็นวิวแบบ เปิดๆแบบนั้นเลยนะ บรรยากาศดี
มาแล้วอาหาร
อาหารมาแล้วอาหารมาแล้ว
อันนี้อะไรนะ
ต้ม
อันนี้ต้มขมน้อย
อืม
<laughs> ส่วนอันนี้นี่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 
ลาบ
อันนี้น้ำตกหมู เออ เหมือนที่นี่เขาทำน้ำตกหมูกับลาบหมูเหมือนกันอะแต่หั่นเป็นชิ้น อืม แล้วก็อันนี้พี่ต่ายจ้า ขอเกลือมาหน่อยนึงจะกินกับข้าวเหนียว
นี่นี่
เนี่ย
ไหน
เนี่ย กินนี้
ไม่กินได้เหรอข้าวเหนียว
กินได้
กินกับน้ำตาลอร่อย
ข้าวเหนียวโรยเกลือ
อืม
อืม
ลาบเลย
อามงาม
เฮ้ยอะไรวะ
ชิม
ชิมเกลือ
ไปกันต่อครับทุกคน โหบรรยากาศแถวนี้โอเคนะทุกคนเนี่ยมีพวกร้านกาแฟมีพวกอะไรด้วยนะ ตามข้างๆทางอะแล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนเป็นหุบเขาลงไปนะ ตอนเช้าๆจะมีหมอกด้วยเมื่อกี้คุยกับ คุณยายเจ้าของร้านนะ เนี่ยดูดิโหดูร้านพวกนี้บรรยากาศดีๆอ่ะ โอเคเลย อันนี้น่าจะเป็นทางลงเขายาวๆเลยนะ ฝนยังไม่ตกนะตอนนี้ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงตรงแล้ว เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่บ้านรักไทยก่อนนะ ยังไม่รู้ว่าจะพักตรงนั้นหรือว่าเดี๋ยว หรือว่าจะไปตรงบ้านมุงเลยนะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตรงนั้นอีกทีหนึ่ง แถวนี้มีไอ้นี่เต็มเลยนะข้าวหลามเป็นข้าวหลามลืมผัว ใครชูในช่วงอกหัก เออซื้อมามาซื้อข้าวหลามให้นี่ ลืมแน่นอน อันนี้เราวิ่งอยู่ข้างๆลำแม่น้ำเข็กนะที่นี่เขาก็จะมีกิจกรรมล่องล่องลำน้ำเข็กอยู่ ก็ซึ่งเป็น ที่ล่องแก่งในประเทศไทยที่ที่โหดติดหนึ่งในสามอยู่แล้วลำน้ำเข็กขึ้นอยู่กับช่วงนั้นว่าน้ำจะเยอะจะน้อยยังไงนะ อีกประมาณห้ากิโลจะถึงแล้วนะทุกคน นี่บ้านรักไทยลงไปอีก อืมสูงมากอ่ะดูดิ เหมือนเราอยู่สูงมากๆเลย เฮ้ยไบโบ ปากดำเลยโบ อ้าวมีปั๊มน้ำมันด้วยเนี่ย ปั๊มน้ำมันหมุนๆ อันนี้เราอยู่ที่บ้านสวนชมวิวนะ
ใช่
ก็จะเป็นแนวแนวคาเฟ่แหละแล้วก็จะมีจุดชมวิวที่เป็นต้นไม้ รูปหัวเลยนะ
รูปหัวใจ
อ๋อรูปหัวใจ
ค่ะ นี่
คันละสิบบาทนะ
นี่ไงเป็นรูปหัวใจ
อ๋อถ้าสิบบาทเขาน่าจะเป็นเหมือนให้ขึ้นทีละนิดๆป่ะ
อืม
ไม่แน่ใจอ่ะ ลองไปดูกัน แต่ถ้ามีหมอกก็จะปังอยู่นะ
อืม
แต่ดูในรูปอะที่เคยเห็นตอนมีหมอกโหมันปังมาก เคล
ไป
ขึ้นบ้านต้นไม้กันใช่ปะ
ใช่เอ้ยบ้านต้นไม้พูด
มันชื่อบ้านต้นไม่ใช่ต้นไม้รูปหัวใจ
เรื่อยเลย
เขาให้ขึ้นได้ไหม
โอ้ย
เขาขอความร่วมมือนะ ขึ้นได้เจ็ดคน มาแล้วมาแล้ว
ไม่ได้
โอ้โหขึ้นไงก่อนเนี่ยขึ้น
ขึ้นสองคนนี่มีวิธีขึ้น
ไหน
คนหนึ่งต้องจับนี่หนึ่งทำงี้มีขึ้นมาตรงนี้
อะไรอ่ะ
สองให้คนนี้ช่วย
อ่ะหวานจับใจพี่ต่อ อ่ะ
ฮะ
จับให้พี่ต่อดิอ่ะ
ไม่
พี่ต่อขึ้นโชว์ดิ
ต่อขึ้นโชว์ดิ
อ่ะ ขึ้นโชว์ อ่ะเดี๋ยวผมถ่ายกล้องไว้ให้ พี่ขึ้นโชว์ให้ชาวโลกเขารู้เลยว่า
อ่ะพี่ต่ายถ่ายรูป
ว่ามันโหดแค่ไหน
เดี๋ยวใจเย็น
ก็นั่งไงเนี่ยอ่ะหันทางไม่ใช่อีกทางดิ
ๆอ่ะ
หรือหรือพี่หันหน้าทางไหน
ไม่ใช่เขาให้หันหน้าเข้าหาอันนี้
อ่ะ อ๋อนะคะอ่ะ
เอาตูดมาใส่ตรงนี้ เออ
<laughs> เอาปล่อยปล่อยปล่อยไปนี่แหละ
บ๊ายบาย
ปล่อยปล่อยนี่แหละลงมา ลาก่อน เออ ลาก่อนนี่เดี๋ยวพาไปดูวิวข้างนอกก่อน
ไปดูวิวปะ
พี่ตายถ่ายรูปให้ให้พี่ต่อไปก่อนนะ
ดูวิว ปล่อยผัวเมียเขาไปปะเขา
ฮะ นี่ นี่ก็เป็น วิวด้านนอกเขาก็จะมีชิงช้าให้นะ
อุ๊ยหุย
เพื่อที่จะได้ถ่ายรูปได้ แต่ก็ร้อนอ่ะใช่ไหม
ใช่ ใช่
ร้อนมากดู
ถ้ามาตอนเช้าเช้า
ถ้ามาเช้าๆหรือว่า
นะอืม
เย็นๆอ่ะน่าจะบรรยากาศดีนะ
วิวดี
เพราะว่าถ้าเกิดมีทะเลหมอกนี่ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าจะปังเหมือนกันนะ
ปังใช่เพราะว่าตรงเนี้ย
ใช่
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะเป็นแพเลย
อืม ประมาณนั้น
อืม
ร้อนเลยตอนเนี้ยดูดิ <sighs> ร้อนมาก ไปกันครับทุกคน ตอนนี้เราออกจากคาเฟ่ ต้นไม้รูปหัวใจแล้ว เดี๋ยวจะไปขุนเขาวิวแคมป์นะ ขุนเขาวิวแคมป์รักไทยนะ ขุนเขาวิวแคมป์รักไทยก็เดี๋ยวกะว่าจะไปหาเครื่องดื่มกินที่นั่นหากาแฟหาน้ำกินที่นั่น ก็ห่างจากคาเฟ่อันนี้ประมาณห้ากิโล คาเฟ่ ต้นไม้รูปหัวใจเนี่ย อ๋อนึกว่าปิด ตกใจหมด นี่วิวแคมป์หืมวิวแคมป์ ถึงแล้วทุกคน นี่ ตรงนี้วิวก็ดีนะ จอดข้างๆรถสีส้มปะ ตรงไหน ถึงแล้วคาเฟ่ มีทั้งคาเฟ่แล้วก็ลานกางเต็นท์ ชิลๆเลยที่นี่นี่มีห้องน้ำโซนนี้ จะพาไปดูวิวนี่มีมีชิงช้าไม่ต้องแย่งเลยพี่นะ
ใช่
เมื่อกี้ต้องแย่งต้องแย่ง
ถ้าฝนตกนะตรงเนี้ยคือวิวดีมาก
อืม
นู่นชิงช้าตรงนู้นไว้ถ่ายรูป
อันนี้ก็เป็นวิวนะวิวดีฮะ เห็นเขาลาย layer ด้วย
อืม
ซ้อนกัน ลมเย็นไหม เจ๊สมตายจะหลับอีกแล้วดูทรงถ้าเป็นเงี้ย
นอนได้ทั้งวันเอาจริง
นี่เมื่อกี้เห็นเขาเขียนว่าถ้าจากแคมปิ้งเงี้ยกางเต็นท์ก็คนละสองร้อยบาท
อืม
ต่อหนึ่งคืนแล้วก็งดใช้เสียงหลังสี่ทุ่มด้วย ส่วนมีอาหารก็คือมีชาบูบุฟเฟ่
ใช่
สามร้อยห้าสิบบาท
ต่อคน
เออ
แต่ถ้า
ส่วนเป็นแล้วเขาเขาเขาจะมีเต็นท์กระโจมด้วยนี่เต็นท์เต็นท์กระโจมอยู่ตร้งนี้
พันหกร้อยหาสิบป่ะพันหกร้อยห้าสิบอ่ะ
ประมาณสองร้อยห้าสิบใช่ไหมอืม
พันหกห้าสิบทำอันนั้น
นี่มีชิงช้าด้วยทุกคนไป
บ๊ายบาย
ไปพี่ต่อแฟงดิ
หยุดหยุดนะ
ต่อแฟงไหม
หยุด หยุดหยุดนะ
ไปเดินเดินไปดูวิว
ไป
มีเต็นท์กระโจมด้วย
ใช่
โอ้ ลมแรงมาก เนี่ยตรงนี้เป็นชิงช้านะ ตรงนี้ทะเลหมอกสวยด้วย
อืม
ตรงนี้เป็นที่กางเต็นท์
ก็จะมีที่นั่งให้
โอ้ยที่นั่งดีอะเอ้ยเงาเงาเลย <laughs> ร่มไม้เยอะด้วย
อืม
ข้อนี้เนี่ย นี่มีเต็นท์กระโจมสามหลังนะเท่าไหร่นะพันหกห้าสิบป่ะ
ใช่
หกร้อยห้าสิบบาท ที่เขาเป็นลานกางเต็นท์
อืม
ประมาณนี้
ไม่ต้องจองลานกางเต็นท์นี่ walk in เข้ามาได้เลยนะคะ
เหรอเอาอีกเข้ามาได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ โอเคประมาณนี้เดี๋ยว เราน่าจะ ออกไปแล้วก็เดี๋ยวไปแถวๆบ้านมุงเข้าไปหาที่นอนแถวนั้นเราไปเย็นๆแล้วกัน
อ่า
ไปดูกันว่ามีที่เที่ยวที่อื่นหรือเปล่า
ใช่
เอาพี่ตายไปไหนแล้วอะ พี่ตายรถเขาเหมือนรถเขาวูบนะ
อืม
ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรขับไปแล้วดับอะ ไปกันทุกคนตอนนี้เรากำลังจะออกจากแคมป์แล้ว เดี๋ยวเราว่าจะแวะไปพักดีฟาร์มนะ จะอยู่ห่างจากนี่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะ ออกจากนี้ก็เลี้ยวขวาไปเลย โหรถเต็มเลย <laughs> รถเต็มเลยมันเป็นฟาร์ม ตอนนี้เราอยู่ที่พักดีฟาร์ม เดี๋ยว ลองมาดูว่าข้างในมีอะไรให้เที่ยวให้ชมบ้างนะ
เขากวาง
เฮ้ยอ๋อมีเขากวางด้วย แล้วก็มีคาเฟ่เหมือนกันเนี่ยตรงเมื่อกี้เลยเหมือนวิวแคมป์เลย มีอาหารมีข้าวอุ้ยมีมาม่าด้วย
นี่พี่ตัวมีเค้กอยากกินเค้กเหรอพี่ตาย
โอ้
อยากเค้กดู
อืม
โอ้โห คาเฟ่ไหนก็กินงงมากสามคน
แน่นอน
เดี๋ยวสมตายกูก็จะเอาซัดอย่างเดียวเลย
แล้วก็เคยขับรถแล้วก็เนิบเนิบเนี่ย
อืม โหนี่ครีมทั้งนั้นเลยเนี่ย เกาเกาหน่อย ไม่น่ารักอ่ะ
อุ้ยทำไมแก้มส้มอ่ะ
เออ
ไอยอยากเกามั่งอ่ะของเกามั่งเนี่ย
เออเกาดิเออเกาเกาหน่อยเกา
ขอเกาหน่อยสิมามาเนี่ย
เอาเกาเกา
มาเนี่ย
เออเอออะไรกับเกาให้อะไรกับเกาให้ นี่เราอยู่บนสะพาน
ชมกวาง
สะพานชนชมกวาง
ชมกวาง
ชมกวาง เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะตอนนี้เวลา ประมาณสี่โมงครึ่ง โอ้ตรงนู้นกวางเป็นฝูงเลย
ไหน
นู่นนะไกลๆ
อ๋อ อ๋อ น้องตัวเล็กอ่ะ
อืม
ดูดิ กวางดาวเหรอ
โอ้ สะพานอันนี้ น่ารัก นะ
อืม
ดูเป็นต้นไม้ นี่บรรยากาศรอบๆนะ มีม้าอยู่ตรงนู้นเลย เขียวมากที่นี่ โอ้ตัวมันอ้วนมากเลยมันคงกินจะแบบ
เออ ไอ้อ้วนพุงจะแตกแล้ว
ว่างครับ ว่างครับ
มา ไป
ไปต้องพี่เบียร์ไอ้เหี้ยโควีต้องไอ้ตัวนี้ต้องไอ้ตัวนี้ ไอ้นี่คือ มีผม มีผมให้หน่อยช่วงนี้
มันยุ่งอ่ะผมอ่ะ
เออช่วงนี้ผม
รู้เปล่า
ผมยุ่ง หน้าม้าไว้หน้าม้าเลยไว้หน้าม้า
อืมเดี๋ยวไม่หล่อนะ เนี่ยคือที่มาของหน้าม้านะคะนี่คือหน้าม้าของจริงนะคะ หืม
ไปบ้านมุงกันต่อ รถโล่งเลย
โล่งเลย
ชนรถพี่ต่อเมื่อกี้โอ้โห ไอ้เหี้ยเบี้ยวเลย
ไอ้นั่นงอนิดนึง
เอ้า เหี้ย รถไปติดแล้ว
เกี่ยวกับระบบเบรก
ติดแล้วติดแล้วไป ไปทุกคน
ไปเชิดเดี๋ยวต้อง
ไปกันต่อ <laughs> เออเต็มเต็มหน้าเลยทีนี้ ลมตีเต็มหน้าเลย เย็นเลยทีนี้เปิดประทุน ไปกันต่อไปกันต่อ กี่อุบัติเหตุนิดหน่อยนะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปแถวแถว บ้านมุงนะเดี๋ยวไปชมค้างคาวแล้วก็เดี๋ยวไปหาที่ ที่พักตรงนั้นนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่จุดชม ค้างคาวบ้านมุงนะ เดี๋ยวลองไปดูว่าเป็นยังไง โอ้คนเยอะมากมาก ไปเราเราไปนู้นปะนู่นไปไปตรงสะพานไหม
ไปดิไปดิ
เนี่ยไปตรงนี้ นี่กำลังเดินไปที่จุดชมวิวค้างคาวนะ สี่คนเหมือนเดิม มีพี่ตาย พี่ต่อใจร้าย ทำทำชิวแตก
ทริป
<laughs> แล้ว
เออ ไอ้นี่ทุกทริปเลยอ่ะเป็น
เป็นผู้ที่
คนที่แบบสร้างปัญหาทุกทริป
เป็นเป็นผู้ที่จะทำของตัวเองพัง
ของพังและของคนอื่นพังทุกทริป
แล้วก็ ของคนอื่นพังแล้วตอนนี้ลามมาของคนอื่นแล้ว
ไม่พังก็หาย จริง
หยอกหยอกทำเป็นอุบัติเหตุ ทำเป็นอุบัติเหตุที่พี่ต่อตั้งใจไว้
แต่เขียงเขาอะไม่อุบัติเหตุนะเธอ
เลย เป็นไงบ้างน้ำมัน ข้างข่าวไม่ออกอะ
กี่โมงแล้วเนี่ยตายคารังแล้วมั้ง
หนึ่งทุ่มมันเนี่ย
จะทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ยอีกกี่นาที
พี่ว่ามันโทรมาลาป่วยแล้วล่ะ
เออ
ไม่ไม่ออกเลย
มันน่าจะโทรมาลาป่วย
เมื่อวานตากฝนเปล่าวะ
นี่ปกติมันต้องออกเนี่ยไม่มาเลยอะ เมื่อวานตากฝนหนักไปหน่อยป่วย
เมื่อวานเออ ตากฝนปะเนี่ยเมื่อวานฝนตกปะ
เซ็งเลยหลับนาน
ไม่งั้นก็หลับเพลินอะ
เออ
นอนเพลินแล้ววันนี้ไม่กินข้าวแล้ว
แล้วตอนนี้ยังยังยังไม่มีที่พักเลยประเด็นอะอยู่ที่ตรงนี้แหละ
ใช่
โคตร
ดูดิยังกิ๊บไม่มีอะไรมาเลย
ทุ่มหนึ่งแล้ว
จะกลับแล้วนะ
หนึ่งทุ่มแล้ว
ป้าจะกลับยังป้า
ป้าจะกลับแล้วใช่ไหม
ถ้าถ้าเกิดไม่ออกนี่มาอีกไหม ไม่มาแล้วนะ <laughs> โอ้
นี่ไงออกหมด
มันออกแล้ว นี่ไงนี่ไงบนหัวเนี่ยเนี่ย นี่ไง
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นอะไรเลย โอ้โห
นี่ออกแล้วนี่
นี่
นี่มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
ไม่เห็นเลยเนี่ยขนาดในกล้องยังไม่เห็นเลย
ไม่เห็นแล้ว ไป
ไปไปเถอะ
ทุกคนแยกย้ายไม่เห็นแล้ว รอตั้งนานสุดท้ายไม่เห็นมันมืดแล้วไปทุกคนเดี๋ยวขับไปหาที่พักกันก่อนนะเรายังไม่มีที่พักเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวขับหาที่พักไหนคนเงียบๆเราจะเอาวันนั้นเลยนะ เพราะว่า ไม่ค่อยอยากได้ที่พักที่คนเยอะๆนะ เดี๋ยวลองขับหาดูก่อน ไม่รู้มีที่พักตรงไหนบ้างอะ มืดแล้วด้วย แย่จุง รอดูค้างคาวก็รอสุดท้ายค้างคาวไม่ออก ต้องมานั่งหาที่พักใหม่อีก ถือว่าวันนี้ล้าง ล้างสวยนะล้างสวย ชิวชิวแตกครับเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย ค้างคาวก็ไม่ออก สวัสดีทุกคนตอนนี้เวลาสองทุ่มครึ่งนะเราได้ที่กางเต็นท์แล้วก็คือตอนนี้เรามากางเต็นท์กันที่บ้านมุงแคมป์
ใช่
ใช่ปะ
ใช่ค่ะบ้านของฉัน
บ้านมุงแคมป์แต่ว่าชื่อชื่อเดิมเขาชื่อแคมป์มาบ้าใจดีนะ
ก็ยัง ทำแบบว่าอืม
ก็ เราเพิ่งไปซื้อของมา นั่งกินกัน นี่พี่ต่อพี่ต่อพี่ต่อมันขี้เมาอีกแล้ว
อืม
เออเบื่อว่ะพี่ตายไม่คุมเลย
นานๆกินทีไม่ได้กินบ่อย
<laughs> ก็อันนี้วันนี้ลากคนคนมากางเต็นท์ไม่เยอะนะเพราะว่ามันด้วยอากาศมันไม่ได้หนาวมันไม่ใช่หน้าหนาวด้วยแหละ
อือหือ อืมไม่ใช่ high season ของเขา
ก็ อืมอืมใช่ใช่แต่ก็ดูวิวดีนะติดติดภูเขาเลย ก็เดี๋ยว เราน่าจะกินอะไรแล้วก็ อยู่สักสี่สี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วก็นอนเพราะว่าร้อนจัด
นอนไวไม่ได้
<laughs> ร้อนมาก
อืม
นอนไปนี่น่าน่าจะเหงื่อเต็มตัว โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปถ่ายรูปกันแถวๆนี้แหละแถวๆบ้านมุงเนินมะปรางนี่แหละ เจอกันพรุ่งนี้ เช้า โอเคนี่บรรยากาศ ก็ที่นี่เขาก็มีเปิดเพลงคอให้เบาๆนะดูบรรยากาศข้างหลังเนี้ย มืดๆแหละ <laughs> เจอกันพรุ่งนี้เช้า สวัสดี ตอนนี้เรามาขับรถชมบรรยากาศของ บ้านมุงนะ โอ้โหดูดูภูเขาสลับซับซ้อนมากทุกคนดูดิข้างหน้าแล้วนะ สวยงามมาก ทำอะไร โหห่าวแล้ว
อากาศดี อากาศสดชื่น
อากาศดีไหม
อากาศดีมาก อากาศเย็นๆ
นี่ดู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 ช่างช่างช่างภาพมือหนึ่งดู นี่ดูเป็นไง โอ้โหการเอี้ยวเอวบิดอันนี้ ดูยิ่งกว่าขาตั้งกล้อง
ยิ่งกว่าขาตั้งกล้องหรือหนักกว่าขาตั้งกล้อง
เออน่าจะหนักกว่าขาตั้งกล้อง นี่บรรยากาศตอนเช้าๆนะ อันนี้เป็นภาพอีกมุมหนึ่งนะอยู่ด้านใน อันนี้มุมนี้ต้นข้าวโพดจะยังขึ้นต่ำอยู่นะก็เลยแบบ สวยดีดูดิ ยังไงบ้างสวยไหมตรงนี้ มุมนี้สวยมากนะ นี่ดูดูนี่นี่เป็นดาว TikTok นะ ติดตามได้ชื่อตัวต่อ
พาเที่ยว
ตัวต่อพาเที่ยว ก็สวัสดีครับทุกคนโอ้ไม่ไม่ชินเลยแล้วตัวเองไม่มีชิว ก็ตอนนี้เรากำลังเดินทางออกจากบ้านมุง แล้วนะอำเภอเนินมะปราง ก็เดี๋ยวก็เดินทางกลับกรุงเทพเลยนะทุกคน ไม่น่าจะได้ ทำอะไรต่อแล้วเดี๋ยวก็เดินทางยาวๆกลับกรุงเทพเลยนะเดี๋ยวเราก็จะใช้ เส้นทาง ลงไปเรื่อยๆนะผ่านพิจิตรผ่านนครสวรรค์แล้วก็ชัยนาทลงไปเรื่อยถึงกรุงเทพนะ ส่วนคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะทุกคนเอาไว้ รอติดตามชมคลิปต่อไปนะว่าเราจะพา ไปเที่ยวกันไหนกันอีก แต่ว่าเดี๋ยวต้องซ่อมรถก่อนนะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวต้องซ่อมชิว กับมีไฟสปอตไลท์เหมือนเหมือนเหล็กมันเบี้ยวนะไม่ใจว่าดัดได้เปล่านะ ก็จะต้องลองดู แต่ไงก็ติดตาม รับชมพวกเราด้วยนะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายสวัสดีครับ บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
เป็นยังไงคะ ขากลับ
ฮะ
ขากลับเป็นยังไง
นี่
ไปเหรอ
จิ้มไหม
อันนั้นเออ
ปล่อย ปล่อย ปล่อยลมออกไปให้หมดก่อนเลย
ต้องปล่อยลมด้วยเหรอ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะสอน how to ใน
ใช่ใช่
ปล่อยลมยังไง
การใช้ตัวหนอนนะคะโดยพี่ต่อ
นี่เอาไอ้ เอาไอ้เกลียว ไม่พี่ก็ปล่อย ปล่อยลมเอานี้ออกเลย ไม่เอานิ้วจิ้มก็ได้ จำรู้ไว้นะ โอ้ย ไอ้เคียไม่เข้า
ไม่เข้านะไม่เข้า
ถึงเครียดอยู่
ทุกทริปต้องมีอะไรพัง
เออ
ทริปนี้ลามมาของกูซะแล้ว
<laughs> ชิวหน้าหายแล้วชิวเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่ง
พี่ พี่พึ่งนี่พึ่ง รอให้แห้งก่อนเลย
รอก่อน
เซ็งเลยแม่งเอ้ย